สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับหาอยู่หากินครับยังมือแรกนะครับ มื้อนี้กะสิพามาใส่ใส่กบนะครับหากบใส่แอบนะครับ ไปได้เหยื่อปลาเค็งหน่อยมา ไปสอนมานะครับสอนอยู่คลองมาก็เลยจะพาพี่น้องมาใส่แอบครับไป คำคำแรงๆแล้วครับพี่น้องตะเวนกำลังตกดินนะครับ นี่ ไปได้ปลาเค็งหน่อยมา ปลาคอน น้ำคลองมันสูบมาบ่เนี่ยมันคลองมันบ่ได้สูบแล้วมันก็เลยเริ่มคอนครับก็เลยสิมาลอง ใส่อันนี้ใส่กบเบิ่ง มื้อนั้นผมมาเก็บผักบุ้งเห็นกบเต้นลงหลายอยู่ก็เลยว่าสิมาลองเบิ่งนะครับ อันนี้คือลองเบิ่งซื่อๆดอก ไปหลังแรกเขาสิใส่น้ำนี่แหละน้ำเกียร์หน้านี่ครับ ใส่น้ำอย่างซี่แหละ ลองเบิ่งนะครับ เป็นเอาว่าเรียบร้อยครับใส่ลูกปลาเค็งลงไปมันก็สิดินดอกแดกดอกแดกอยู่ ในนี่แหละ ใช่ละ เอา หายไปใส่เบิด <laughs> โอ้ยออกปองขาด <laughs> โอ้พี่ ครบอยู่ครับสามตัวงัดลงไป มันหลีมันหลี เอา สิว่างไว้ครับมันก็ไอ้กบมาดุดเขาข้างหน้า อ่ะหลังแหลกเรียบร้อยครับเอาหญ้าปลูกไว้ แล้วมืออื่นพุ่นละเขายังจะมายามกัน อ่ะหลังที่สองใส่เรียบร้อยครับ มาคำได้ยังน้อยก็เลยได้ใส่ ไฟฉายหัวแบต นี่แหละครับ เขียนหน้าลนๆนี่แหละ ผมลองมึงครับ ผมเคยใส่เถื่อได้อันนี้เถื่อแรกผมคือพอ <laughs> ก็เลยลองมึง เรียบร้อยครับหลังที่สองไปเอาไปต่อไปครับ เอาครับ หลังที่สาม ไว้ตรงนี้ครับ ใส่แล้วเรียบร้อยแกหน้าปากทอ เหลืออีกสองหลัง จำได้ปะเนาะต้องต้องเบิ่งคลิปเอา เสร็จไปแล้วสามหลังไปเหลืออีกสองหลังครับ โอ้เสียงยุงไหม บรรยากาศยามหัวค่ำ ตะเวนตกลงดินอีกแกงก็ขึ้นน้ำกลนครับ พระจันทร์ ครับหลังที่สี่เอาไว้ง่ายๆนี่แหละ เขาบ่ใส่ยากหรอกใส่ครับ เฮ้ยเขาเจ้าเฮ็ด มีแต่เฮ็ดง่ายๆครับว่างทุกทีตัวแดน อ่ะไปเรื่องหลังสุดท้ายครับ มาครับหลังสุดท้ายแล้ว โอ้ เก่งคือไปกองกันอยู่ทึ่งๆแต่ ตัวนั้นมันก็แล่นลงนะครับนี่แหละกบมันจังสิเห็นครับ นี่เขาทางนี้เด้อ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งผลงานกันมื้ออื่นครับ ใส่หาหลังพี่น้อง ไปกลับบ้านกันครับโอ้ค่ำมืดแล้วยุ่งกันหลายครับจำไว้ก่อนหลังสุดท้ายมายามหลังแรกกันครับโอ้ยวางเปล่าพี่น้องปลาเค็งแลนดอกแดกดอกแดกอยู่ไม่มีอะไรสักตัวครับปลาเค็งกับบ่ตายไปไปต่อกันหลังที่สองครับมาครับหลังที่สองโอ้คือเงียบเหงาดีเลยเอ้ามีตัวครับพี่น้องใช่ล่ะอ้าวมีหนึ่งตัวเอฟเอฟกบกำลังใหญ่ครับสามตัวหลังพ่อปน <laughs> ขนาดกินบักอิ่มนะครับนี่นี่โอ้เห็นผลงานแล้วหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับไปเอาไปต่อกันหลังที่สามตัวนี้ยามมาหลังที่สองแล้วครับอ่ะครับต่อกันหลังนี้เงียบเหงาเงียบเหงาดีตัวแต่ปลาเค็งแลนดอกเด็กดอกเด็กอยู่ <laughs> ได้บอกหอยหน่อยมาหน่อยหนึ่งไปสามหลังยังตัวเดียวกบหน่อยตัวเดียวกบบ่ค่อยมีบ่หรือว่าบ่ทันใหญ่ตัวใดเมื่อกี้น่าสิเป็นรุ่นใหญ่สุดครับบ่ทันใหญ่ดีปานใดสามนิ้วขนาดกินปลาเค็งอิ่มๆสามนิ้วมาหลังนี้ครับอยู่ไสล่ะเงียบกิ๊บมีหยังบ่โอ้ปลาเค็งดินเดาๆคือเก่าครับหายไปตัวหนึ่งไปหลังสุดท้ายเอ้าเอานี้ก่อนยังกลับมาครับตอนนี้มันกับปูลูกลังไปแล้วครับนี่ลูกลังหมดแล้วกี่ไปกินครับปลาบืนนี่ดีเส้นแถวนี้นี่มองปลาเต้นได้นี่ฮะหลังสุดท้าย อุ้ยปลาปวด อืม ปลาหยังปลาลูกคอกหน่อยวะเสี่ยวอยู่ เว้ย เห็นลายๆว่าแม่นแท้ละสเน็ก เว้ย ที่จะได้บัดนี้ งู เฮ้ย เขาเป็นหยังล่ะ เว้ย อุ้ย หมอนี่แหม อุ้ยแลบแลบแลบอยู่เว้ย อุ้ย อุ้ย ที่จะได้บัดนี้ อืม ว้าย นี่อะไรวะ ที่ออกได้ไหม ครับพี่น้องเอ้ย คือดอกกบหน่อยตัวเดียวแล้วก็ งูตัวหนึ่ง ผลประกอบการครับ ลองใส่เบิ่งซื่อบ่เคยใส่จักเที่ย ไปโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ บ่มีหยังเลย ใส่กบหน่อยตัวเดียว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ